ใครที่จะมาวัดนี้จะต้องเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อม เพราะอะไรน่ะเหรอฮึใช่ครับเราพูดถึงเขาวัดตะแบกจังหวัดชลบุรีนั่นเอง มีความเชื่อที่ว่าถ้าเราอธิษฐานจิตด้านใด ให้ทำการเขียนชื่อลงไป แล้วนำไปผูกไว้กับสะพานคำอธิษฐานนั้นจะสำเร็จผล เราจึงไม่รอช้ารีบไปกันเถอะ แต่ไม่ใช่มีแค่เราที่คิดจะมาผูก คนที่มาก่อนเขาผูกไว้เต็มไปหมดแล้ว และมาถึงลองมองออกไปด้านนอก ท่านจะพบว่าเรานั้นน่ะยืนอยู่บนเขา และมีทางเดินให้เราเดินต่อไป ดูแล้วไม่น่าไกลหรอก
อย่ามาหลอกกู
ทางนี้ต้องขึ้นบันไดเป็นพันขั้น ใครไหวไปก่อนเลย ส่วนเราเหรอ ขอเดินอ้อมไปดีกว่า แค่เห็นบันไดเมื่อกี้ หัวเข่าก็สั่นแล้ว เฮ้ย ทำไมยิ่งเดินยิ่งไกลวะ จะให้ไปถึงไหนเนี่ย ยาดมอยู่ไหน
โอ้ยไอ้ชิบหายเอ้ย มึงจะเดินมาทางไหนเนี่ยจะไม่คิดพักผ่อนเลย
กูก็ไม่รู้
โคตรเหนื่อยเลยมึงจะเดินทำอะไรของมึงวะฮะ
ไม่ต้องบ่นเลย
ไป เดินช้าๆทำอะไรเนี่ยพี่เขาเดินมาถึงนี่แล้วไหวไหมพี่โอ้ผมยังไหวอยู่ครับไป
แต่ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว กว่าจะมาถึงนี่ขาแทบลาก พอถึงตรงนี้แล้วให้เรามองออกไปด้านนอก สูดอากาศให้เต็มปอดไว้ เพราะมันยังไม่จบแค่นี้หรอกมันต้องไปต่อ
ฮะไปอีกแล้วอ่ะ
เออ ไปดู skywalk และชุดกูก็พร้อมกับการมาเดินครั้งนี้เหลือเกิน ขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ลืมคิดถึงทางลง
บันไลล่ะ
และนี่คือจุดหมายที่เราต้องเดินต่อไป เฮ้ย ข้างหน้านี่คุณปู่คุณย่าเลยนะเดินมา เรายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
เฮ้มึงลองมาดูแล้วกัน
เห็นวิวชัดแจ๋วโอ้ย ขาสั่นขาสั่นไม่กล้ามองลงไปมากเลย ไม่ได้กลัวความสูงนะ แค่เสียว
ก็อย่ามองลงไปดิ
ถึงตรงนี้แล้วเจอป้ายทางออกแล้ว แต่ขอเดินวนไปดูด้านหน้าก่อน ท่านจะพบกับหลวงพ่อพุทธโสธร กับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามขนาดนี้ อย่าลืมเก็บแรงไว้เฮือกสุดท้าย
เก็บไว้ทำไม
เก็บไว้เดินลง
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยอยู่กรุงเทพนั่งเกียวก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องมาตกระกำลำบาก โอ้โห